สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทาง ช่อง YouTube ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาพบกับบอลองในคลิปที่2นะครับกับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่12 เดือน 4 2565 นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตร 2 เม็ดมัดรวม4นอยนะครับผมวันนี้ลงช้าต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามีเช้านี้นะครับเมื่อเช้าไปทำบุญนะครับพี่ๆทำบุญกับไหว้ ท้าวเวสสุวรรณเนาะขอพรนะครับ แนวทางให้พี่ๆ FC ทุกๆคนด้วยนะครับเนาะนะครับก็ใครรอติดตามรับชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมลงให้นะครับพี่ๆนะครับแล้วก็ เลขธูปนะครับเลขธูปที่ผมไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับก็รอติดตามรับชมนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้โค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆ โค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้มานะครับแต่ว่าไม่มาในตัวที่ผมเน้นให้นะครับ มาอยู่แต่ว่าไม่มาในตัวที่เน้นนะครับพี่ๆรอบเฉพาะกิจนะครับผม420กับ81นะครับนอยแรกนี่มาแค่ตัวเด่นนะครับเด่น4นะครับผม มาแค่เด่น4ส่วนรอบพิเศษนะครับ982กับ99อันนี้ไม่มีนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆนะครับไอนิดหนึ่งนะครับผม ส่วนรอบปกตินะครับที่ผมเน้นให้นะครับก็317กับ74นะครับก็มาเข้า47นะครับ74ตัวกลับนะครับถ้าใครวิ่งรูดที่4นี่ก็น่าจะเข้าใน4774นะครับผม นะครับเมื่อวานนี้มีพี่ๆเข้าคอมเมนต์เข้ามาอยู่บอกว่ามีโชคนะครับในรอบนี้นะครับปกติ นะครับ ส่วน17ไม่มีนะครับผม ส่วนรอบ VIP นะครับ607กับ23อันนี้ก็ไม่มีนะครับสรุปแล้วเมื่อวานนี้มาแค่นอยเดียวก็คือนอยรอบปกตินะครับ VIP ไม่มานะครับเมื่อวานนี้ นะครับ5นี้5ไม่มาเลย5นี้หลุดไปเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็สรุปแล้ว โค้งสุดท้ายมาแค่นอยเดียวนะครับมาในรอบปกตินะครับผมวันนี้สู้กันใหม่นะครับพี่ๆวันนี้สู้กันใหม่นะครับ แก้ตัวใหม่นะครับสลับโค้งสุดท้ายนะครับผม สำหรับตัวเด่นวันนี้นะครับสลับโค้งสุดท้ายผมให้เด่นไปที่ 1แล้วก็4นะครับพี่ๆสายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูดนี่ผมให้ไปที่1นะครับพี่ๆผมยังชอบ1นะครับถ้าใครไม่ชอบ1ก็วิ่งรูดที่4ได้นะครับผม4ก็จะมีนะครับ40 41 43 45 49 นะครับผม ส่วนในเด่น 1 วิ่งรูดที่ 1 นะครับ ก็จะมี 10 12 15 16 แล้วก็ 19 นะครับผม ส่วน ที่จะเน้นให้ในรอบนะครับ ผมให้ไปในรอบพิเศษนะครับพี่ๆ รอบพิเศษบวก VIP นะครับสลับโค้งสุดท้ายนะครับ รอบพิเศษแล้วก็ VIP นะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้นะครับ ให้ไปที่ 40 นะครับ 41 10 15 แล้วก็ 16 นะครับพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับ 40 41 10 15 16 ที่ผมเน้นให้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้นะครับผม สำหรับเลข 3 ตัวนะครับโค้งสุดท้ายพี่ๆ 3 ตัวผมให้ไปที่เลข 7 นะครับสลับหลักร้อย ก็จะเป็น 7 4 0 7 1 5 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจ พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนมากๆนะครับพี่ๆเมื่อวันก่อนก็แนวทางหวยรัฐบาลลาวมาแค่ตัวเด่นเนาะแต่ว่ากำลังใจพี่ๆที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆ กำลังใจเยอะจริงๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจแอดนะครับบอกว่าสู้ๆต่อไปนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับหวยรัฐบาลลาวงวดที่ผ่านมาก็คือมันมาตัวเด่นทั้ง2ตัวนะครับเด่น1เด่น4เนาะแต่ว่าจับคู่ไม่โดนนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะลงให้ในสูตร2คัดตัวเด่นนะครับพี่ๆเดี๋ยวจะลงให้นะครับก็ ทยอยคิดคำนวณอยู่นะครับก็เดี๋ยววันนี้ลงแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามก่อนนะครับก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคกันทุกคนนะครับร่ำรวยในวันสงกรานต์นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ